สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคนในที่สุดเราก็ถึง อะไรถึงกระบวนการของการวาบโค้ชสุดยอดวิชา ของการโค้ชจูนจิต ในเวอร์ชันที่ 5.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เรากำลังเข้าไปถึงการเจาะลึก คุณสมบัติพิเศษ ของความเป็นโค้ช การที่เราจะไปโค้ชคนอื่น การที่เราจะปลดล็อกชีวิต หรือไปต่อวงจรความสำเร็จให้กับใคร หรือใช้ชีวิต ในแบบของผู้ให้ในแบบของพี่เลี้ยงในแบบของครูในแบบของเทรนเนอร์ ในแบบของโค้ชก็แล้วแต่ เราก็ต้องเรียนรู้ความจริงของชีวิตหลายอย่าง นั่นก็คือความฉลาดทางจิตวิญญาณที่ผมเรียกว่า SQ เราต้องทำตัวให้เป็นแก้วน้ำที่ว่างเปล่า เราต้องเป็นถ้วยชา ที่มันพร้อมที่จะเติมเต็ม ไม่เป็นชาล้นถ้วย การเป็นโค้ชเนี่ย มันนอกจากจะเป็นสัญชาตญาณของคนที่มันมีความ อะไรความรอบรู้ในชีวิต ความแตกฉาน ความเข้าใจโลกตามความเป็นจริง เราถึงจะสามารถที่จะไปเชื่อมระบบต่อวงจรกับคนอื่นได้โดยเราเองต้องเป็นคนมีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะที่มั่นคง ต้องเป็นคนสุขุม เป็นคนนิ่ง โค้ชต้องเป็นคนเป็นผู้ฟังที่ดี อย่าไปโต้แย้ง การตั้งคำถามของการโค้ชแต่ละครั้ง กับผู้ที่มาโค้ชกับเราที่เราเรียกเขาว่าโค้ชชี่เนี่ย จะต้องเป็นคำถามที่มันกระทัดรัด สั้นตรงไปตรงมาได้ใจความ ไม่ ยอกย้อนไม่วกวน และที่สำคัญก็คือ มันต้องเจาะเข้าไปในจิตวิญญาณเขาให้ได้ นั่นคืออย่างแรกที่เราจะต้องทำโค้ชต้องดู smart อ่ะดูสง่างาม ต้องเป็นคนที่ coachee หรือผู้ที่เราโค้ชเขาเขาเชื่อถือเราได้หรือแม้แต่ถ้าเราโค้ชตัวเองเราก็ต้องเป็นคนที่มีสปิริตอ่ะมีความจริงใจกับตัวเองอ่ะ ไม่หลอกตัวเองอ่ะ ไม่สร้างภาพกับตัวเองจนไม่แน่ใจว่าตกลง เราคืออะไรกันแน่ เราต้องเป็นตัวจริง เราต้อง เกิดมาเพื่อที่จะ เป็นดาวฤกษ์ เราต้องมีแสงสว่างในตัวเองฉะนั้นโค้ชจึงเป็นคนที่เป็นที่รักมีเสน่ห์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความน่าเชื่อถือ โค้ชจะต้องทำตัวให้เป็นที่เคารพ หรือเป็นคนที่ได้รับการไว้วางใจจากโค้ชชี่หรือผู้คนที่มาหาเรา กระบวนการเหล่านี้มันเป็นกระบวนการเบื้องต้นของการเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์เป็น เป็นพี่เลี้ยง ทางจิตวิญญาณที่เราจะช่วย ต่อวงจรของความสำเร็จโดยเฉพาะกระบวนการของการวาร์ปโค้ชเนี่ยมันใช้คลื่นความถี่ ของจักรวาล ที่เราเรียกว่า the universal energy มันคือการต้องเต็มตัว ที่เราจะ จูนที่เราจะสื่อสารกับ ตัวเองภายใน เพื่อจะสื่อสารกับความรู้ในระดับของ the universe เปิดหัวใจของเราเพื่อสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าอานุภาพของฮิกส์โบซอน ให้สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลผ่านอะตอมหรือเซลล์ในระดับ DNA การวาร์ปโค้ดจึงเป็นการสั่นสะเทือนระบบจิตใต้สำนึกในระดับ DNA และเป็นการกระตุ้นการทำงานอันแสนมหัศจรรย์ของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ในระดับที่เรียกว่า High Speed ในระดับที่เรียกว่าการทะลุทะลวงยีนหรือ DNA กันเลย ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ควอนตัม ที่อธิบายถึงสรรพสิ่งเนี่ย นะโดยเนื้อแท้แล้ว มันคือความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความ อะไรความรู้ในชีวิตของเราไม่ได้แค่รู้จากการอ่านตำรับตำรา การเรียนรู้ในห้องเรียนแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่ผมได้โค้ชได้จูนคนกว่าหลายพันคนในตลอดเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมา ได้เดินทางไปรอบโลก ได้สัมผัสกับ อะไรกับประสบการณ์ของการได้ใช้ชีวิต ในทุกมิติในหลากหลายแง่มุม ในความมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งเต็มไปด้วยความหมายของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นสิ่งที่โค้ชต้องมีก็คือต้องเป็นคนที่ nice เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่เปิดกว้างเป็นคนที่ อะไรที่ทำตัว เหมือนแก้วน้ำที่ว่างเปล่า ไม่อะไร ไม่แสดงตัวเป็นพวกน้ำชาล้นถ้วย และที่สำคัญก็คือต้องอ่อนโยนต้องอ่อนน้อมด้วย ต้องสงบ ต้องมีสติสัมปชัญญะ ต้องมีพลัง ที่จะ อะไรที่จะปลดล็อกตัวเองก่อนที่จะถอดรหัสชีวิตของเราก่อน ในหลักสูตรของการมาเรียนวาร์ปโค้ชที่เรียกว่าการวาร์ป จูนจิตโค้ชเนี่ย ถึงเราจะไม่เป็นโค้ช เพื่อไปโค้ชคนอื่นแต่เราก็สามารถเป็นครู ของตัวเองเป็นนักเรียนที่กำลังเรียนรู้ระบบชีวิตของเรา ด้วยตัวเราเองเราโค้ชตัวเองให้ได้ก่อนเราถึงจะไปโค้ชคนอื่นและที่สำคัญมันใช้คลื่นพลังงานของจักรวาล ของ ความตื่นรู้ของสติสัมปชัญญะอย่างแท้จริงการวาร์ปโค้ชก็คือการกระตุ้นการตอบสนอง ของจิตเหนือสำนึกหรือว่า Super Consciousness ให้มัน ให้มันเต็มไปด้วยพลังงานของความตื่นรู้แบบสุดขีด มันคือการเปิดรหัสลับของชีวิต แบบทะลุทะลวงมิติที่ 5 แบบทะลุทะลวงจิตวิญญาณของเรา แล้วเราจะพบกับศักยภาพลึกลับ ของความรู้สึก ที่ลึกซึ้งที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพวกเราก็คือโค้ชต้องครบเครื่องอ่ะ ต้อง fulfill อ่ะเราเป็นจะไปเป็นโค้ชคนอื่น แต่เรากลับ สลึมสลือ เราเงาะแงะ งกงกเงินเงินหรือใช้ชีวิตแบบ อะไร แบบลอยไปลอยมา ใช้ชีวิตแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราไม่สามารถเป็นโค้ชได้ เราต้องมี inspiration เราต้องมีแรงบันดาลใจที่ทรงพลัง นะจับเสือใส่ถังพลังสูง แล้วเราต้องเป็น supernatural เป็น X-Men เป็นคนที่สามารถเชื่อม กระแสของเรากับ coachee ได้อย่างลึกซึ้ง และตอนที่เราแสดงความ ชัดเจนของเราออกไปเนี่ย coachee หรือคนที่มาโค้ชกับเราเขาจะเริ่มเปิดใจกับเรา เขาก็จะเริ่มไว้วางใจเรา แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้ความจริงใจ ใช้ความรัก ใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ ใช้จิตวิญญาณที่มันลึกซึ้งเท่านั้น เราไม่อาจจะ ใช้ชีวิต ในแบบที่เราแบบ ปล่อยไปตามอารมณ์ เพราะการเป็นโค้ชคือการเอาชนะความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันความคิด เราถึงจะสามารถลิขิตชีวิตของเราได้ การเป็นโค้ชคือคนที่ต้องมีสปิริตอ่ะ ต้องเป็นผู้ให้อ่ะ ต้องเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่เต็มไปด้วยความสุขุมรอบคอบ ความอ่อนโยน รับผิดชอบ รู้จักคำว่าขอบคุณและคำว่าขอโทษ ใช้ให้มันบ่อยๆทำให้มันตรงไปตรงมา นั้นมันจะทำให้เรากลายเป็นพลังงานของอะไร ของจิตวิญญาณที่กำลัง up level อัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วศิลปะของการเป็นโค้ชเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือ การแสวงหาความรู้จากประสบการณ์ ไม่ใช่เพียง อ่านจากในตำรับตำราเท่านั้น ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ในห้องเรียน หรือฟังประสบการณ์ของคนอื่นจากคำบอกเล่าเขาเท่านั้น แต่โค้ช หรือเทรนเนอร์ จะต้องสั่งสมประสบการณ์จริง ๆ ของตัวเอง การออกเดินทางรอบโลกของผมไปเกือบทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ แคนาดา อเมริกา ออสเตรเลีย อียิปต์ หรือแม้แต่ในภูมิภาคต่างๆ เล่นลับที่เต็มไปด้วยพลังมหัศจรรย์ของธรรมชาติและจักรวาล ผมได้รู้จักกับ สปิริตความลึกลับของจิตวิญญาณของตัวเอง การไล่ล่าออก ไปแสวงหาความจริงของโลกกั ค้นพบความจริงของจิตวิญญาณของตัวเอง มันเป็นการตื่นรู้แบบสุดขีดที่ทำให้ผมได้รู้ว่าการเป็นโค้ชเนี่ย มันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มันเต็มไปด้วยความ รู้ความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณตัดสินใจจะมาเป็นโค้ชหรือคุณจะมาโค้ชตัวคุณเองก็แล้วแต่ในคอร์สพิเศษนี้ที่ผมกำลังจะเปิดเพื่อสอนและถ่ายทอดความรู้ของสุดยอดวิชาการว่าโค้ช จูนจิตในระดับของ Supernatural ที่เราใช้คำว่า Supernatural Coach เราก็จะต้องฝึกฝนการ เชื่อมต่อวงจรจิต การส่งพลังจักรวาลผ่านการกระตุ้นจักระทั้ง 7 ผ่านการสั่นสะเทือนอานุภาพของ Third Eye หรือว่าดวงตาที่ 3 ที่มันอยู่ที่กลางหน้าผากเราก็คือต่อม ไร้ท่อต่อมพิทูอิตาลี แล้วก็กระตุ้นการทำงานของใจกลางสมองของเราซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นที่มีกระแสของพลังงานจักรวาล หรือคลื่นแม่เหล็กที่เข้มข้น จนทำให้ต่อมใต้สมองของเราคือ glandula มันเกิดการระเบิดออกมา เกิดการ spark ออกมาจนเกิดการตระหนักรู้ในระดับของ supernatural ทำให้ต่อม ที่อยู่ท้ายทอยของเราคือต่อม pineal หรือ pineal gland เนี่ยมันเกิดการ เชื่อมต่อพิเศษ และประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้โค้ชเนี่ย มีอะไรมีสัญชาตญาณ มี sixth sense มันทำให้เรามองเห็นชีวิตของผู้คนในโลกเนี่ยที่อย่างลึกซึ้ง ได้อย่างชัดเจน แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ปราณีตยิ่งขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตนทั้งภาษาท่าทาง แววตา ที่เต็มไปด้วยความเมตตาความจริงใจ การ อ่อนน้อม และที่สำคัญคือความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์ ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่คิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่น และไม่ด้อยค่าคนอื่นด้วยแววตาด้วยคำพูดหรือด้วยการกระทำสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆต่อยอด ให้เรากลายเป็นโค้ชที่สง่างาม ให้เรากลายเป็นโค้ชที่ อะไร ที่ fulfill อะ ที่อิ่มเต็มไม่ใช่โค้ชที่ขาดแคลน หรือติดยึดอยู่กับ โลกวัตถุ หรือเห็นแก่รายได้ หรือเห็นแก่ค่าตอบแทน จนทำให้เราลืมคุณค่า ของการเป็นโค้ชที่เราจะให้กับตัวเราเองหรือให้กับผู้คนในโลกใบนี้ กระบวนการของการเป็นโค้ชในเวอร์ชัน 5.0 เนี่ย มันคือการสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการกลับมานับถือตัวเองได้อย่างหมดหัวใจ รู้จักระมัดระวังคำพูด รู้จักสื่อสารกับ coachee หรือคนที่มาโค้ชกับเราด้วยความสุภาพ อ่อนโยน และจริงใจ และที่สำคัญต้องมีสติปัญญา ไม่พาให้ coachee ที่มาโค้ชกับเราเขาหลงทาง ปมของจิตมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนมาก บางคน ที่มาโค้ชกับเราเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าขาด ความรัก ว่าที่เราจะไปเจาะรหัสขุมทรัพย์ หรือความลับของชีวิตเขาได้เนี่ย เราต้องใช้ เราต้องใช้กระบวนการล่อหลอกเราต้องใช้ความ รู้เราต้องใช้ความสามารถเราต้องใช้ศักยภาพที่สุดสุดๆของเรา บางคนมีปม ที่ขาดแคลนความรัก รู้สึกชอบทำร้ายตัวเองหรือบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในความฝัน ไม่เคยทำอะไรสำเร็จ สักครั้งในชีวิตหรือล้มเหลวมาตลอดจนรู้สึกตัวเองไร้ค่า หรือบางคนก็ใช้ชีวิตแบบ ลองผิดลองถูกแต่ไม่เคยรู้ว่าวิธีการที่มันสุดยอดที่เราจะออกจากกับดักออกจากกะลาออกจาก ข้อจำกัดเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นความรู้ของฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้มนุษย์เราสามารถ เป็นอิสระจากความงมงายจากความเชื่อผิดๆที่ทำให้เรามักจะถูก ชักจูงหรือครอบงำจากผู้คนหรือโลกที่มัน ไร้ระเบียบหรือจากโลกที่มันเต็มไปด้วยความหลากหลายแห่งกระบวนการของชีวิตที่มนุษย์ทุกคนจะต้องหาอัลกอริทึมหรือวิธีการที่จะปลดล็อกตัวเองออกจาก ความกลัวออกจากความเชื่อผิดๆและที่สำคัญก็คือการตั้งสติ การ ตื่นรู้ ของโซล การเปิดสวิตช์ของสมองที่จะทำให้เซลล์กว่า96ล้านเซลล์เนี่ยเขาเกิดการ spark อยู่ในใจกลางสมองของเราจนกลายเป็นคลื่น ไฟฟ้าเป็น neuron ที่สร้างเครือข่ายของสิ่งที่เราปรารถนาที่เรียกว่าแอ็กซอนคือความสำเร็จ และในขณะเดียวกันอานุภาพของการตื่นรู้อย่างสุดขีดที่เราเรียกว่าการโพร่งหรือ awakening หรือ wake up มันทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมมันเป็นการ rebirth ในร่างเดิมในชีวิต ที่เราไม่เคยรู้ว่ามันเหนือกว่ามันเป็นการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราพูดเล่นๆว่าน้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนกการตื่นรู้ก็เป็นของมนุษย์ทุกคน เราจะไม่ยอม สูญเสียโอกาส หรือสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ที่ไม่สามารถวิวัฒนาการต่อไปได้ แล้วกลายเป็นสิ่งมีชีวิตมากมายหลายล้านสปีชีส์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้สูญพันธุ์ไปอย่างมากมายเพราะไม่สามารถจะ apply หรือว่า อะไร up level ตัวเองขึ้นมาได้แต่มนุษย์เนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี evolution มีวิวัฒนาการที่มันสุดยอดที่สุด ดังนั้นกระบวนการของการว่าโค้ช ที่เราจะต้องเรียนรู้ความเป็นโค้ชเนี่ย มันจะต้องเริ่มจากการเป็นคน มี action มี passion action ก็คือลงมือทำ passion ก็คือมีความรับรู้ความรู้สึกมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะแบบที่จะรักที่จะทุ่มเทที่จะอุทิศตัวเองให้กับสิ่งที่เรารักให้กับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ในตัวเราสำหรับผมการโค้ชก็คือชีวิต การทำงานก็คือการปฏิบัติจิตและการใช้ชีวิตก็คือการค้นพบ ความรู้แจ้งและการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองให้ค้นพบสัจธรรมของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ก่อนที่จะตายหรือสิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไป ดังนั้นกระบวนการของการเป็นโค้ชเนี่ยมันต้องกลับมาถามตัวเอง ว่าเราพร้อมหรือยังที่จะลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างแท้จริงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราเพื่อส่งต่อคบเพลิงแห่งแสงสว่างที่มันกำลังลุกโชนให้กับผู้คนให้กับมนุษยชาติทั้งมวลให้กับโค้ชชี่ ที่มาโค้ชกับเราทุกๆคน และที่สำคัญเขาต้องมาแล้วเขาต้องมีความสุข การโค้ชจะต้องสร้างกระบวนการล่อหลอกหรือกระบวนการที่ทำให้ผู้ที่เป็นโค้ชชี่เนี่ยเขาสนุกกับเราเขาเล่นกับเราได้เขารู้สึกผ่อนคลาย เราต้องสร้าง กระบวนการนี้ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ให้จิตใต้สำนึกเขา อะไร เขาปลดล็อกตัวเขาเองการโค้ชไม่ใช่การสะกดจิต ที่เข้าไปชักจูงจิต แต่การโค้ชเนี่ยคือการไปทำความเข้าใจกับจิตในระดับของ สติปัญญาในระดับของ wisdom เมื่อไหร่ที่จิตเนี่ยมันได้รับรู้ความจริงว่าสิ่งที่มันเคยหลงผิดสิ่งที่มันเคยเชื่อ สิ่งที่มันเคย ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นเพียงแค่ ปรากฏการณ์ที่เกิดดับในระดับของความทรงจำในระดับของอดีตในระดับของประสบการณ์ของชีวิต ในที่สุดเราก็จะสามารถปลดล็อกตัวเองได้ด้วยวิธีการของ สติปัญญาการโค้ชการวาบจึงเป็นการกระตุ้นการตอบสนองของ Super Consciousness ความสุดยอดมนุษย์นั่นเองทำให้สมองซีกซ้าย และสมองซีกขวา ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จากการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ ค้นพบว่าเราใช้ศักยภาพของสมองเพียง 3% หรือ 7% อีก 93% หรืออีก 97% เนี่ยเราไม่ได้ใช้ เมื่อไหร่ที่เราสามารถกระตุ้นการทำงานของสมองด้วยการใช้จิต ที่เป็นเสมือน CEO ด้วยการใช้ พลังอำนาจอันลึกลับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกจิตฉลาดปราดเปรื่องได้เนี่ยมันจะทำให้เราวาบไปสู่ชีวิตที่เหนือกว่า กระบวนการของการวาบโค้ชก็เป็นวิธีการเดียวกัน ดังนั้นพอเราเป็นโค้ชเนี่ยพวกเราที่จะมาเรียนกับผมเนี่ย10 ครั้ง บวก1เพื่อเชื่อมกระแสของการฝึก กระบวนการของการโค้ชที่เรียกว่าการวาบเลยมันจะเกิดคลื่นแม่เหล็กขึ้น เกิดการสั่นสะเทือนของประจุไฟฟ้าที่ทำให้นิวรอนของเราเนี่ยมันวิ่งปรูดปราดเข้าไปเชื่อมเครือข่ายของแอ็กซอนหรือความรับรู้ในระดับของประสบการณ์ชีวิตและมันทำให้เราสามารถสร้างแอ็กซอนหรือเครือข่ายของความสำเร็จเครือข่ายของจักรวาลที่สามารถดึงดูด สิ่งที่เราปรารถนาที่เราเรียกว่า the law of attraction ความสำเร็จที่ไร้กระบวนท่าความสำเร็จที่สั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าในตัวเราได้อย่างเหลือเชื่อมหัศจรรย์เราคือผู้สร้างเราคือ creator เราคือผู้เสกเราคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราและโลกใบนี้มนุษย์ทุกคน คือ สุดยอดของ อะไรของชีวิต ที่มีอานุภาพของพระเจ้าที่ถูก เก็บเข้ารหัสไว้ในระดับ DNA ดังนั้นเมื่อเราจะมาเป็นโค้ชเนี่ยหรือเราจะมาเรียนโค้ชแล้วเรามาเป็น เป็นอะไร เป็นผู้ให้ เป็น partner เป็นเทรนเนอร์เป็นพี่เลี้ยง เราก็ต้องจูนตัวเองก่อนเราต้องวาร์ปก่อน ฉะนั้นในระบบนี้ที่เราเรียกว่าวาร์ปโค้ชจูนจิตเนี่ยเราต้องจูนตัวเองทุกวัน ด้วยความรู้สึกที่ทรงพลัง ความ หิวกระหายในความรู้ ความรักและศรัทธาในจิตวิญญาณของตัวเองที่มันลุกโชนเหมือนเปลวไฟที่กำลัง ส่องสว่าง ในดวงตะวัน เหมือนจิตวิญญาณ ที่มันกำลังลุกโชติช่วง เพื่อเอาชนะ บททดสอบของโลก เราต้องสุขุมเราต้องใจเย็นเราต้องเป็นคนรู้จักนิ่งเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเราต้องรู้จักเก็บความลับของโคชชี่มันเป็นอะไร มันเป็นจรรยาบรรณนะไม่ใช่แค่มารยาท หมายถึง ประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้โค้ชคนมากว่า 2-3 พันคน และก่อตั้งองค์กรที่ชื่อ The Master Coach Academy กว่า20 กว่าปีเกือบ20 ปีเนี่ยมันทำให้ผมได้ตกผลึก ได้ค้นพบความลับของชีวิตมากมายจากผู้คนที่เขา ไว้วางใจผมเขามาเล่าเรื่องราวมากมายให้กับผมฟังเราต้องกลายเป็น อะไรกลายเป็นธนาคารที่เก็บความลับ และความทรงจำของผู้คนมากมายและในขณะเดียวกันเราก็ต้องพร้อมที่จะถ่ายทอด กระบวนการแห่งความสำเร็จนั้น ผ่านวิธีการแก้ปมของจิตใต้สำนึก หลายคนมาด้วยความรู้สึกตัวเองขาดแคลนไม่เคยประสบความสำเร็จ โดยไม่รู้ว่าเบื้องหลังอาจจะเกิดขึ้นจาก ความรู้สึกที่ไม่ถูกรักจากครอบครัวจากพ่อแม่จากญาติจากพี่น้องหลายคนเก่งเรียนหนังสือได้เกียรตินิยมแต่กลับพบว่าตัวเองไม่มีความสุข เมื่อจูนเข้าไปในระดับของการว่าโค้ดในระดับของ subconsciousness หรือจิตใต้สำนึกก็พบว่าคนเหล่านี้ ลุกขึ้นมาเก่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีคุณค่า แต่การพยายามความขนขวายไขว่คว้าของเขา กลับกดดันบีบคั้นให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าและรู้สึกว่าตัวเอง อะไร ตัวเอง ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เมื่อเขาไม่ได้รับคำชื่นชม เมื่อผู้คนเมื่อโลก ไม่ได้ตบมือและชมเชยเขาหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่เห็นคุณค่าของเขาดังนั้นกระบวนการของการวาดโค้ดมันคือการตั้งรหัสแบบสุดๆไปเลยซึ่งแน่นอน วันนี้ผมอาจจะ กำลังพูดถึงเวอร์ชั่นของการโฟกัสตัวเองก่อน ปลดล็อกตัวเองก่อน ถอดรหัสลับของชีวิตของเราให้ได้ก่อนเราถึงจะไปโค้ชคนอื่นถ้าเรายังถอดรหัสตัวเราเองไม่ได้เราจะไปโค้ชใครดังนั้นโค้ชในหลักสูตรเนี้ยต้องเรียนรู้การถอดรหัสตัวเอง ก่อนที่เราจะไปเป็นโค้ชแบบสมบูรณ์แบบไปเป็น ผู้ให้ไปแบ่งปันไปเป็น มืออาชีพไปเป็น professional ไปเป็น อะไร ไปเป็นเทรนเนอร์เราก็ต้องจูนตัวเองให้ได้ก่อน ผมเชื่อว่าความลับของการโค้ชเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะมา ถ่ายทอด ที่เป็นเรื่องที่สามารถ สามารถบอกเล่าได้เป็น keyword เป็นกุญแจไขรหัสของจักรวาลผ่าน Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ซึ่งมันทำให้ผมตื่นตะลึงทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมัน fulfill จริงๆนะไม่ต้องใช้ชีวิตแบบมีข้ออ้างหรือข้อแม้กับตัวเอง แต่เป็นการใช้ชีวิตแบบ ไหนแบบสุดยอดในตัวเองอะ ยอมรับตระหนักรู้แล้วก็มีสติปัญญา ไม่งมงาย ไม่ใช้ชีวิตแบบ อะไร เอาตัวรอดไปวันๆแต่โค้ชจะต้องสว่างไสวสง่างาม เป็นซูเปอร์สตาร์เป็น X-Men เป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่มองเห็นคุณค่าของชีวิตที่กล้า ที่จะ ลุกขึ้นมาสร้าง คุณค่าและความหมายให้กับชีวิตของเราและแบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้รับให้กับผู้คนและโลกใบนี้ ในเวอร์ชั่นพิเศษของการวาดโค้ชพวกเราสามารถมาเรียนกับผมได้ เป็นระบบพิเศษที่เราจะจูนคลื่นไฟฟ้าคลื่นจักรวาล แล้วก็นำประสบการณ์ที่ผมได้กลั่นกรอง หล่อหลอม และเจียระไนมาทั้งชีวิตเพื่อถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกคนแบบไร้กระบวนท่า จูนกันแบบทะลุทะลวงในระดับของ Supernatural จนเรารู้สึกเหมือน สัมผัสได้กับ คลื่นพลังงานชีวิตคลื่นไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็ก ตอนที่สมองของเราเข้าสู่ Gamma Wave ซึ่งมีความถี่ประมาณ 40 ถึง 101 เฮิรตซ์เนี่ยมันจะเกิดการตื่นรู้แบบสติสัมปชัญญะ เข้มข้น มันสงบ มันจะมีพลัง มันจะอ่อนโยน มันจะรู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และมันจะไม่ยอมจำนนกับ จากไหน จากบททดสอบหรือสิ่งที่เราเผชิญ กับ ชีวิตไม่ว่าโลกจะ ยัดเยียดและโหมกระหน่ำกับ บททดสอบเรามากมายขนาดไหนก็ตามแต่โค้ชก็จะเอาชนะก็จะถอดรหัสของชีวิตได้เมื่อไหร่ที่เราถอดรหัสชีวิตของเราได้ สำเร็จเราก็จะสามารถ แบ่งปันเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกระบวนการของการวาบจิตนี้ให้กับผู้คนได้อย่าลืมนะครับว่า วิธีการที่มันสุดยอดที่สุดคือการจูนการวาร์ปเข้าไปในระดับ DNA เลยเปลี่ยนความเชื่อของจิตเปลี่ยนความเชื่อในระดับอะตอมซึ่งเราพบความจริงว่าเทโลเมียร์ของมนุษย์เนี่ย ที่มันสามารถที่จะ เติบโตและมีหาง ยืนยาวได้อีกต่อไปก็เพราะมีการสั่นสะเทือนอานุภาพทางควอนตัม จิตมนุษย์คืออานุภาพของพระเจ้า เรากำลังตื่นเต้นกับเวอร์ชั่นที่เรากำลังจะจูนจิตในครั้งต่อไปในเวอร์ชั่นที่ 6 และแน่นอนกระบวนการของวิทยาศาสตร์ทางจิตคือการโค้ชตัวเองเพื่อความเป็นสุดยอดมนุษย์นี้ คือสิ่งที่ล้ำค่าที่จักรวาลกำลังมอบ ประสบการณ์สุดยอดนี้ให้กับผมและพวกเราทุกคน อย่าลืมนะครับ กระบวนการนี้อาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของการค้นพบชีวิตที่แท้จริงที่คุณโหยหามานานแสนนานชั่วชีวิตของคุณ และผมเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่จักรวาล จะมอบของขวัญอันล้ำค่านี้ให้กับคุณทุกคน และผมก็พร้อมแล้ว ที่จะ ถ่ายทอด ประสบการณ์ทั้งชีวิตของผม ให้กับพวกเราทุกคนยังไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นไม่มีการ กักไม่มีการ เก็บงำไว้อย่างเด็ดขาดถ่ายทอดแบบสุดคัมภีร์สุดยอดวิชา สุดหัวใจให้กับพวกเราทุกคนและนี่คือสุดยอดของการค้นพบวิธีการโค้ชคุณ เลือกที่จะเป็นโค้ชหรือโค้ชตัวเองคุณก็ต้องใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดเช่นเดียวกับผมและมันคือการค้นพบ สุดยอดของชีวิต มนุษย์พันธุ์ใหม่ supernatural บนโลกใบนี้ซึ่งเราทุกคน สามารถเลือก ที่จะตัดสินใจให้กับชีวิตของเราด้วยตัวเองเท่านั้นครับ